เกลียดใครให้ไปทำร้านอาหาร อาชีพในฝัน อาชีพแรกของการทำธุรกิจของหลายๆคนนะ และคิดว่ามันง่าย คือการเปิดร้านอาหาร เพราะคนส่วนใหญ่อะชอบทานชอบทำ แต่เขาลืมไปค่ะว่าการชอบทานกับการชอบทำมันคนละเรื่องกับการทำธุรกิจ ดังนั้นแล้วหลายๆคนพอเปิดร้านอาหารก็เลยเจ๊ง เพราะมันมีเรื่องอะไร การบริหารสต็อก การจัดการ traffic การบริหารต้นทุน มันมีหลายปัจจัยมาก ร้านอาหารเป็นธุรกิจที่ไม่ง่าย ดังนั้นเราไม่แปลก ถ้าจะมีใครจะมาพูดว่าอยากเกลียดใครให้ไปทำร้านอาหาร เพราะสุดท้ายชวนกันไปทำทะเลาะกันตาย คนเราส่วนใหญ่นะทะเลาะกันอยู่สองตอน ตอนแรกเงินเยอะกับตอนเงินน้อย ตายกันทั้งคู่อะตอนนั้นนะ ถ้าคุณไม่สามารถทำร้านอาหารของคุณให้เป็นระบบ manufacturing ได้นะ เป็นระบบคงที่อ่ะแบบสูตรอะไรคำนวณแม่งรั่ว พนักงานแอบขโมยของอาหารเอาอ้างว่าอันนี้มันของเสีย เป็นเรื่องอะไรที่แบบรู้รั่วเยอะมากสำหรับร้านอาหาร เนี่ยแหละกำลังจะบอกว่าการทำธุรกิจไม่ง่าย วันนี้หลายๆคนก็อยากทำธุรกิจ การทำให้ธุรกิจให้ประสบความสำเร็จมันก็ยากอยู่แล้วเนาะ แต่ว่าถ้าวันหนึ่งคุณทำประสบความสำเร็จยินดีด้วย แต่อย่าลืมที่จะต่อยอดความมั่นคง แล้วก็กระจายการลงทุนไปรูปแบบการลงทุนแบบอื่นๆบ้าง เพราะไม่ฉะนั้นแล้วคุณจะเป็นการเอาไข่ใส่ไว้ในตะกร้าใบเดียว การลงทุนประเภทจำนองขายฝากเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับผู้ประกอบการทุกรายที่แพรรินแนะนำ เพราะว่าเป็นการลงทุนที่ความเสี่ยงต่ำแล้วก็ได้ผลตอบแทนแน่นอน ใครที่อยากรู้สนใจเรื่องนี้ไปดูกันได้ที่ LandForLoan ค่ะ เรามีแพลตฟอร์มด้านการทำธุรกรรมจำนองขายฝากเอื้อสำหรับนายทุนในการหาทรัพย์มาปล่อยกู้ด้วยดอกเบี้ยได้ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี